สวัสดีค่ะทุกๆคน อันนี้ นะคะก็ ขึ้นมาอยู่บนรถนะคะ ทัวร์เรียบร้อยแล้วสายวันนี้จะเดินทางไปเชียงใหม่ เที่ยวที่ออกก็คือสองทุ่มครึ่งก็จะไปถึงเชียงใหม่ก็ประมาณสักแปดโมงแปดโมงกว่าๆนะคะ ก็จะเป็นรถเที่ยวสุดท้ายที่ออกจากโคราช เพราะว่าตอนนี้ เมื่อตอนเย็นที่คุยกับน้องพนักงานขายก็บอกว่าตอนนี้รถที่ ออกจากโคราชจะเหลือแค่สองเที่ยวก็คือห้าโมงครึ่งกับสองทุ่มครึ่งห้าโมงครึ่งจะเป็น วี ไอ พี สามสิบสองที่ ส่วนสองทุ่มครึ่งจะเป็น วี ไอ พี ยี่สิบสี่ เที่ยวนี้คาดว่าน่าจะเป็น ยี่สิบสี่ จริงๆ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ข้างบน ยี่สิบสี่ แล้วข้างข้างล่าง แปด รวมเป็น สามสิบสอง เหมือนที่เคย เล่าให้ฟังนะคะ ก็เนี่ยดูอันนี้ก็คือจะมีเบาะคู่ตรงที่มั่มนั่งเนี่ยจะเป็นนั่งสองคน แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นนั่งเดี่ยวนะคะ นั่งคนเดียว ก็ถือว่าดีขึ้น ในในภาพลักษณ์ส่วนหนึ่ง แต่ว่า ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า facility อื่นๆ เพราะว่าเห็นตรงนี้มี อันนี้คือผ้าห่มก็คงมีเหมือนเป็นปกติ ก็ด้านล่าง มีที่เสียบ ยู เอส บี แต่ว่าไม่แน่ใจว่า อยู่ตรงนั้นนิด ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงส่วนของเบาะนวดเบาะอะไรของเขาระบบนวดอะไรเงี้ยยังทำงานหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตอนเช้าเราไปเจอกันที่เชียงใหม่ แล้วก็จากเชียงใหม่เนี่ยก็พอดีนัดรุ่นน้องไว้ ตอนนี้รุ่นน้องเนี่ยเขาขึ้นอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่ โรงแรมแถวแถวสถานีรถไฟ แต่ว่าจะไม่ได้ไปที่นั่น เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องต่อรถตู้ไปที่อำเภอปาย ซึ่งก็ใช้เวลาในการเดินทางอีกสามชั่วโมง แต่ตอนเช้าคือนัดเขาเนี่ยจะกินข้าวนัดเจอกันก่อนนั่งคุยกันก่อนก่อนที่จะนั่งรถตู้ต่อไปที่อำเภอปาย แล้ว พอถึงอำเภอปายเนี่ยเดี๋ยวมั่มตอนนี้มั่มยังไม่ได้จองที่พักในอำเภอปาย สำหรับคืนคืนวันพรุ่งนี้นะคะ แต่คืนระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยทางททท.ภาคเหนือเนี่ยเขาได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่จะเข้าไปสัมมนาไปอบรมนะคะ แต่สำหรับคืนวันที่ ยี่สิบ ไป ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมั่มยังไม่ได้จอง แล้วก็คืนวันที่ ยี่สิบสอง มา ยี่สิบสาม เนี่ยมั่มก็ยังไม่ได้จองเพราะว่าไม่แน่ใจอาจจะจองต่อที่โรงแรม เบลล่านะคะ ชื่อเบลโรงแรมเบลวิลล่ารีสอร์ทอาจจะจองที่นั่นต่อ หรือไม่ก็คือตอนเย็นนั่งรถตู้ของโรงแรมเนี่ยมาแถวๆในตลาด เพราะว่าเขาจะมีรถมาส่งคนที่จะมาเดินตลาดไนท์ที่ปายใช่ไหม แล้วก็อาจจะมาหา ที่นอนในปาย แล้วตอนเช้าก็อาจจะได้ใส่บาตรก่อนที่จะ นั่งรถตู้กลับเข้ามาที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่อำเภอปายว่าณตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตอนนี้ บ่ายก่อนนะเพราะเดี๋ยวเผื่อมีผู้โดยสารคนอื่นขึ้นมาตอนนี้เนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มห้าสิบกว่านาทีใช่ไหมเดี๋ยวขอดูเวลาดูที่หน้ารถเขาหนึ่งทุ่มห้าสิบสองที่นาฬิกามั่มหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีที่โทรศัพท์หนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีรถคันนี้ออกสองทุ่มครึ่งคือดีรถเขามาถึง ตอนประมาณทุ่มครึ่งนะแล้วก็เขาก็บอกว่าให้ขึ้นได้เลยเพราะมันก็คงไม่มีใครจอดอีกแล้วแหละเพราะคันนี้ถือว่าเป็นคันสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสำหรับคืนนี้ก็ คุยกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็อาจจะทำคลิปอีกนิดนึงที่อาเขตเชียงใหม่ แล้วก็ ช่วงที่นั่งรถตู้ออกจากเชียงใหม่ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าตรงแยกแม่มาลัยเพราะถ้าหลังจากแยกแม่มาลัยไปแล้วเนี่ยถ้าคนที่ทำทัวร์เส้นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนจะรู้เลยว่าทางมันโค้งแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะปกติถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่มั่มทำทัวร์ไปแม่ฮ่องสอนมั่มก็จะเข้าทาง แม่แจ่มก็คือไปทางดอยอินทนนท์ไปทาง อะไรนะ อะไรนะบ้านถวายไปทางด้านสนามบินเข้าทางนั้นก็จะผ่านสวนสนบ่อแก้วผ่านออบหลวงผ่านแม่เสลียงเข้ากินข้าวที่แม่เสลียงหรือว่ากินข้าวที่ขุนยวมแล้วก็ขึ้นดอยแม่อุคอไปถ่ายรูปแล้วก็เข้าอำเภอเข้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็ตีวงรอบกลับมาทางด้านมาออกขาออกก็คือออกมาทางปายนะเที่ยวห้วยน้ำดังแล้วก็ มาออกที่ แม่มาลัยออกทางแม่มาลัยนะคะแต่ว่าค่ะแล้วตอนที่มั่มย้ายจากทำทัวร์ domestic ไปทำทัวร์ inbound เนี่ยทัวร์ inbound เนี่ยมักจะให้เข้าทางตลาดแม่มาลัย นะคะซึ่งก็หลายปีแล้วที่มั่มไม่ได้ทำทัวร์ไปแม่ฮ่องสอนเพราะฉะนั้นเที่ยวเนี่ยก็เลยถือโอกาสนะคะเลือกสถานที่ที่คิดถึงแล้วก็อยากไปแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มั่มก็จะ ทยอยอัดคลิปทีลิ้นทีหน่อยให้ดูละกันว่าตอนนี้แม่ฮ่องสอนนะคะไม่ใช่แม่ฮ่องสอนที่ จะบอกว่าไม่ใช่แม่ฮ่องสอนก็ไม่ใช่นะคืออำเภอปายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยณวันเนี้ย วันที่ช่วงโควิดกำลังจะมาอีกรอบนึงเนี่ย เขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะคืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคนบายหน้าอาจจะมันนิดนึง เพราะว่าก่อนขึ้นรถก็ไม่ได้โบะหน้าเพราะว่าจะนอนแล้วไม่โบะแล้วนะคะ ล้างหน้ายังไม่ได้ล้างเลยด้วยกินข้าวเสร็จเมื่อเย็นกินยาแล้วก็เดี๋ยวจะนอนแล้วโอเคบายแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้เข้ามาถึงลำพูนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของดอยติ แต่ไม่แน่ใจว่า รูปครูบาศรีวิชัยอยู่ ฝั่ง ซ้ายมือ ฝั่งขวามือ นะคะ อ้าว ตรงนี้เราเห็นว่า ที่ลำพูนนั้นหมอก บางบางนะคะ แต่ว่าอยู่แนวหลังเฉพาะตรงถนนที่จะมองเห็น มันจะเห็นหมอกชัดมาก ก็คือมันไม่มีหมอกบนถนน เพราะว่ามันมีไอความร้อนจาก ท่อรถที่วิ่งไปวิ่งมา แต่ถ้ามองเข้าไปลึกๆไปนิดนึง ด้านบนหลังโรงงานตรงที่เป็นนานาเราก็จะ เห็น
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
หมอก เดี๋ยวจะ เรา ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden,
ไกล แค่
I never wanna lock you down.
บขส ที่ดอยติก็ถึงจะมองเห็น
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้เนี่ย มาถึงที่อาเขตเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วในเวลาเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ จะนะคะ อ่ะเดี๋ยวแผนให้ดู นะคะ อยู่ในบริเวณอาเขตเชียงใหม่ ถามว่าอากาศหนาวไหม หนาวเหลือเกิน หนาวจนอยากจะถอดเสื้อตัวนี้ออกนะคะ แต่ว่าขอทำคลิป เอ่อ ขออัดคลิปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะถอดเสื้อ แล้วก็ไปเปลี่ยนนะคะ เสื้อเนี่ยห้องน้ำอยู่ข้างหลัง ก็เดี๋ยวจะเข้าไปล้างหน้าล้างตานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยก็นัดเจอกับน้อง แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาที่น่าจะด้านฝั่งนู้น ฝั่งทางด้านนู้น ที่ไปเอาที่ไปซื้อตั๋วรถตู้ไปปายนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเช้านี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่หน้ามองไม่ค่อยเห็นเนาะ เข้าไปข้างในนิดนึง อยู่ข้างในตรงที่เขาขายตั๋วรถไปปายนะคะ ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามอาคารสถานีนะคะ ก็เมื่อกี้มาถามแล้วเขาบอกว่าออกทุกหนึ่งชั่วโมง ก็คือมีตั้งแต่หกโมงครึ่ง แล้วก็มีแปดครึ่ง ซึ่งก็ใกล้ๆแล้ว แล้วก็เก้าครึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวจะหาของกินก่อนนะคะ แล้วค่อยเดี๋ยวเดินไปซื้อตั๋วนะคะ ก็ถือว่าจะไปปายก็ไม่ยากเลย แต่เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ เดี๋ยวดูว่าจะกินอะไรได้บ้าง ก่อนที่จะขึ้นรถตู้ไป แต่ว่ากินเยอะไม่ได้ เพราะถ้ากินเยอะแล้วเนี่ย รับรองว่าขย้อนแน่ ถึงแม้ว่าโค้งจะน้อยกว่าฝั่ง ฝั่งแม่เสลียงก็ตาม ไม่ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวขอเดินดูของกินแป๊บนึงแล้วพอดีนัดน้องไว้ น้องขี่มอขี่จักรยานมาใกล้ถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนล่ะ นี่กำลังเล็งน้องอยู่เดี๋ยวว่าน้อง <laughs> สวัสดีตอนเช้าที่เชียงใหม่กับชายหนุ่มนะ มาถึงก็ได้เห็นเลย <laughs> ตอนนี้อยู่บนรถตู้เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายรูปข้างนอกแต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวแปดโมงครึ่งเราก็จะเริ่มออกเดินทางนะคะ จาก อาเขตที่เชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน แล้วก็เมื่อกี้ถามข้างในร้านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแวะ ระหว่างทางเข้าปั๊มนิดนึงนะคะ ก็คือใกล้ระหว่างทางเข้าไป ก็น่าจะเลยแม่มาลัยขึ้นไปแล้ว แล้วก็ ประมาณก่อนถึงห้วยน้ำดัง เดี๋ยวก็มาดูกันว่าตรงไหน แล้วก็ไปดูบรรยากาศกัน ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะเป็นจุดแวะพักเข้าห้องน้ำ เขาบอกว่าตรงนี้คือกึ่งกลางระหว่างเชียงใหม่กับปายนะคะ ก็มีผลไม้มีของกินของชาวบ้านขายผักผลไม้สวยด้วยนะเนี่ย เออ นะคะ ก็เป็นครึ่งทาง ตอนนี้ก็คือจุดพัก ชื่อว่าโอเคมาร์ทนะ ตรงนั้นเขาก็จะมีป้ายเขียนไว้ แต่จากตรงนี้มอง มองเห็นชัด แต่ว่า อ่า ใช้ขาโทรศัพท์มองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เนาะ ก็ บอกกันว่าระหว่างทางที่นั่งรถตู้มาก็ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสองนาทีนะคะ ก็แวะ กึ่งกลางทางเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็อาจจะหาซื้อของเพิ่มเติม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน ถึงแล้วค่ะทุกๆคน ตอนนี้อยู่ที่อำเภอปายนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนนี้มานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อ I am Fine Food and Coffee นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับท่ารถตู้ อยู่ฝั่งตรงข้าม เอ่อ ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวดูก่อนหลังคาสีอะไร ตรงป้ายแดงๆ เดี๋ยวดูนะมองเห็นไหม เอ่อ ตรงที่มีตุงสีๆ น่าจะมองไม่เห็นเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ก็
เลือกตั้งครั้งนี้พิเศษกว่าที่ผ่านมา
ขอนั่งกินจิบชา
เพราะเลือกตั้งพร้อมกันทั้งสอบจและนายกอบจ
อันนี้สั่งชา สั่งน้ำขิงมานะคะ
ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบโดยบัตรเลือกตั้งของสอบจ
ก็เดี๋ยวกินแล้วก็เดี๋ยว หาที่พักในนี้ก่อนเพราะคืนนี้เนี่ยจะเดินเที่ยวงาน
จะเป็นสีน้ำตาล บัตรเลือกตั้งของนายกอบจ
อ่า ไม่ใช่เที่ยวงานคือเดี๋ยวคืนนี้จะเดินที่
จะเป็นสีม่วง ดูให้ดีกาให้โดนและหย่อนให้ถูกกล่อง
ตลาดตลาดคนเดินที่ปายก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อย
มาเจอกันที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อ
อ่า
ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ
เมื่อกี้นี้ดิวกับมอเตอร์ไซค์
ธันวานี้นะคะ
ตรงข้ามท่ารถเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้เช้าจะนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่โรงแรม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในวันอาทิตย์ที่สามธันวานี้เวลาแปดโมง
เบลวิลล่ารีสอร์ทนะคะ โอเคเดี๋ยวขอ เอ่อเก็บภาพเก็บอ่าสิ่งต่างๆช่วงตอนเช้านี้ที่แล้วก็หาที่พักแถวๆนี้ก่อนละกันนะจ๊ะ